นี่ครับ นี่คือไข่รุ่นเดียวกันที่ผมส่ง แบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับเด้อนี่ นี่แหละครับ คอกเดียวกันครับ คอกเดียวกัน เกษตรปลดหนี้ กับ Tony Buriram ครับพี่น้องครับ มามื้อนี้ก็สิพามา เปลี่ยนน้ำหอยครับ สำหรับพี่น้อง ที่ชื่นชอบ นะครับในการเรียนรู้เรื่องหอยเชอรี่สีทองครับ อันนี้ก็เป็นระบบ วาล์วน้ำทำเองนะครับ เจาะ ผ่าน ผ้าใบ นะครับ แบบง่ายๆครับ อาจจะบ่แรงแต่เราเปิดทิ้งไว้เนาะ นะครับ ใครสนใจก็ 086-337-7641 ครับพี่น้อง เช่นเดิม เบอร์เก่าเบอร์เดิม ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาถามไถ่ครับ เห็นบ่ใครดี ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่ให้ความสนใจ นะครับ ใน ไข่หอยเชอรี่สีทองของเฮานะครับพอมีแบ่งครับ พอมีแบ่งเรื่อยๆ น้องหอยเฮาก็ กินดีไข่ดีครับ เห็นบ่ ควรแล้วครับ น้ำอาจจะบ่ใส เปลือกก็เลย ประมาณนี้ครับผมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เนื้อ เหลืองงาม นะครับเนาะ ควรนะเสียงหอยอ่ะ เก็บเก็บเก็บนะครับ แต่มื้อนี้ก็สิเก็บอีกครับ พี่น้องสั่งมานะครับเนาะ เซ็ต500 บาทนะครับก็จัดให้ตามคำขอ นะครับ มีน้อย ก็ลองสั่งหน่อยๆครับ มีหลายก็ สั่งหลายๆนะครับ นี่ตัวนี้ขึ้นมาไข่สูงแท้นี่ นี่ครับ ขนาดก็ นิ้วซี่ ครับพูนพ่อได้เก็บอยู่น้องพ่อได้เก็บอยู่นะครับเนาะ พอได้เก็บ ซุ่มนี้ก็ แม่เฒ่าครับ สนิมครับ ดู จับคู่กัน สนิมนะครับ ลูกออกมานะครับ แรกๆก็อาจจะเป็น เปลือกดำๆแน่นะครับเราก็บ่ต้องตกใจเด้อไผที่ได้ไปนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากหม้องนี้หมดครับ บ่มีการไปเก็บ ไข่หอยดำผสมแน่นอนครับ ถ้าเบิ่งตอนใหญ่นะครับเนาะ ถ้าเบิ่งตอนใหญ่เป็นสีเหลืองทองโอ้เบิ่งมุมพุ่นครับคักบ่ สุดยอด เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกๆครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือผลผลิตจากไข่ของเฮาเองนะครับ เริ่มแตกลงไปเรื่อยๆ ไข่แตกก่อนก็ลงไปก่อน มาเบิ่งครับว่าเขา ท้องบ่นะครับ นี่ครับ นี่คือไข่รุ่นเดียวกันที่ผมส่ง แบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับเด้อนี่ นี่แหละครับ คอกเดียวกันครับ คอกเดียวกัน นี่ก็สิมีดำๆแน่ ครับเป็นลายๆผสม แต่ว่าบ่แม่นหอยดำครับ มันเป็น น้ำพอมันเป็นสนิมเนาะครับเนาะนี่ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง นะครับเนาะอาทิตย์หนึ่ง นี่ครับผักบุ้ง ผักบุ้งแบบมีหากครับนี่ดีที่สุดนี่ผมเบิ่งแล้วสุดยอด ว่ามันสิบ่ตายแล้วก็มียอดใหม่แตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ แตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนอันจอกนี่ก็อันตรายอยู่เด้อ มันมักเน่าพี่น้องสังเกตเบิ่งมันมักเน่า ใบมันเน่านี่คันบ่มีผู้ใดไปกินมันนี่มันเฮ็ดให้น้ำเราเสียนะครับ อันนี้โชคดีที่มีผักบุ้งกับแหนแดงนะครับช่วยบำบัดไป นะครับ คันไผมีผักบุ้งนี่หลายๆก็ แจ๋วเลยครับ โอ้นี่ก็สีทองครับ สีทอง <laughs> สีทองสองตัว นี่ครับผมพี่น้องรุ่น1เดือนเฮา ครับพี่น้องรุ่น1เดือน รู้สึกว่ามันจะเริ่มไต่ขอบแล้วนะครับ ก็เลยต้อง เปลี่ยนน้ำบ่อยๆจักหน่อยนะครับ บ่รู้ว่าเกิดจากภาวะน้ำหรือว่าขาดแคลนอาหาร หรือว่าอยากหนี จับให้เบิ่งครับ คันมันได้ แบบสีสุดโตก็ดีเด้ คอกเดียวกันครับแต่ว่าใหญ่บ่เท่ากัน เห็นไหมครับ เหลืองทองนะครับ งาม งามลาย ครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงครับ คอกเดียวกันครับเอาไป อีกคอกหนึ่ง เริ่มแตกแล้ว คอกหนึ่งครับ เสียงอยู่ในหางผักบุ้ง น้ำน้อยๆเลยเด้นี่ น้ำน้อยๆนะครับเบิ่งน้ำ เส้นสองเส้นหนึ่ง น้ำน้อยๆเลยนะครับ มีการตายเกิดขึ้นเนี่ยก็มีแน่ครับมีตายแน่ธรรมดา ฝากติดตามเช่นเคยครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กันไปเด้อ นะครับผม ตะกร้าฟักไข่นะครับพี่น้องคันมัน ตาที่เกินไปครับนี่ ลูกหอยมันสิไปติด อยู่น้ำศอกนี่ครับ เราต้อง ผูกกันครับ มาปัดครับ ให้มันออกจากร่องครับ มันหาปล่องลงบ่ได้ครับพี่น้อง ซอยมัน ครับ เคี่ยวลงไปครับ อันนี้บ่ดีนะครับเนาะต้องใส่ตาห่างๆเลยครับ ห่างๆแบบบ่ต้องห่างแรงคืออย่าให้มันมีรูตันๆแบบนี้ครับ นี่มันไต่มาตรงกลาง ไปต่อบ่ได้เลยครับ เคลียร์ลง เคลียร์ลง